เอ็ม จี ปีนี้จะก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งใน player หลักของเมืองไทยอย่างจริงจัง เอ็ม จี Thailand ถือเป็นน้องใหม่แห่งวงการรถยนต์ที่น่าจับตามอง เพราะมี backup ผู้ยิ่งใหญ่ทั้ง ซี พี และ SAIC จากประเทศจีน จากวันที่ลำบากในวันนั้นปี สองพันสิบสี่ ที่แทบจะไม่มี dealer หน้าไหนกล้าขาย เอ็ม จี จนวันนี้เริ่มมีส่วนแบ่งทางการตลาดมากขึ้นในรอบ หก ปี แต่ก็ใช่ว่า เอ็ม จี จะต้องหยุดพัฒนาและการแข่งขันไว้เพียงเท่านี้ เอ็ม จี Thailand ได้ประกาศแล้วว่า ยอดขายรถยนต์ เอ็ม จี ในปี สองพันยี่สิบ เติบโตขึ้นถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ และเป็นแบรนด์รถยนต์หนึ่งในสามค่ายของเมืองไทย ที่มีอัตราการเติบโตสวนทางกับค่ายอื่นที่มียอดขายติดลบกันในปีโควิด ยอดขาย เอ็ม จี ในปี สองพันยี่สิบ มีจำนวนยอดขายสูงถึง สองหมื่นแปดพันสามร้อยสิบหก คัน และทาง เอ็ม จี Thailand ยังแจ้งอีกด้วยว่า เอ็ม จี เป็นผู้นำตลาดรถยนต์ เอส ยู วี ของเมืองไทยประจำปี สองพันยี่สิบ อีกด้วย โดยจำนวนยอดขาย หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสิบเก้า คัน โดยกล้าเคลมว่า เอ็ม จี เป็นเบอร์หนึ่งในกลุ่มรถ ซี เอส ยู วี และมีส่วนแบ่งทางการตลาดในกลุ่มรถยนต์พลังงานไฟฟ้าสูงเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมทั้งตั้งเป้าเปิดตัวรถใหม่เพิ่มทางเลือกให้แก่ลูกค้าอย่างต่อเนื่อง และย้ำแผนเดินการขยายเครือข่ายผู้จำหน่ายให้ครอบคลุมทั่วประเทศกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แห่งภายในปีนี้ ยอดขาย สองหมื่นแปดพันสามร้อยสิบหก คัน แบ่งออกเป็นยอดขาย เอ็ม จี แซด เอส สูงถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสิบสาม คัน ตามมาด้วย เอ็ม จี เอช เอช รวม เอ็ม จี เอช เอช พี เอช วี หกพันแปด คัน เอ็ม จี Extender ห้าพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด คัน เอ็ม จี สาม ขายได้ สี่พันแปดร้อยห้าสิบหก คัน เอ็ม จี แซด เอส อี วี และ เอ็ม จี อี พี จำนวน แปดร้อยยี่สิบหก คัน และรุ่นอื่นๆ ขายได้รวม สองร้อยยี่สิบหก คัน เป้าจำหน่ายของ เอ็ม จี ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็คือการขยายยอดขายให้พุ่งทะยานไปถึง สี่หมื่นสองพัน คัน หรือต้องขายเพิ่มจากปีก่อนอีก หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าคัน หรือ เอ็ม จี จะต้องขายรถเพิ่มจากปัจจุบันให้ได้อีกเดือนละ หนึ่งพัน กว่าคัน ถือเป็นงานหินพอสมควร เพราะ เอ็ม จี จะต้องประคับประคองยอดขายรถยนต์ทุกรุ่นให้ดีขึ้นมามากกว่าเดิมอย่างมั่นคงให้ได้ ปีนี้ เอ็ม จี จะขาย branding ให้แข็งแกร่งด้วย สาม ปัจจัยหลักก็คือ เทคโนโลยี มาพร้อมนวัตกรรมหรือเทคโนโลยีล้ำสมัย และทำให้การใช้ชีวิตของคนง่ายยิ่งขึ้น ความทันสมัย แฟชั่น มีรูปลักษณ์ที่โดดเด่น และสามารถสร้างมาตรฐานใหม่ให้แก่อุตสาหกรรมยานยนต์เมืองไทย และให้ความคุ้มค่าหรือ value ต้องมีความคุ้มค่าทั้งในด้านการใช้งาน และความคุ้มค่าในการเป็นเจ้าของ แต่วงเล็บไม่ได้ระบุว่าให้ความคุ้มค่าในการเป็นเจ้าของระยะยาวมีความคงทนในชิ้นส่วนหรือเปล่าอีกเรื่องนะครับ แต่ใช่ว่าปฏิบัติการขยายยอดขาย สี่หมื่น คัน จะเป็นไปไม่ได้เลย เพราะ เอ็ม จี Thailand ยืนยันว่าปีนี้จะมีการส่งรถรุ่นใหม่สู่ท้องตลาดหลายๆรุ่น และหนึ่งในนั้นมีความเป็นไปได้สูงสุดๆก็คือ All New เอ็ม จี ห้า ที่สื่อมวลชนชาวออสเตรเลีย เว็บไซต์ Carguide ยืนยันว่าไทยเราจะต้องผลิตเพื่อส่งออกยังออสเตรเลีย และแน่นอนว่าก็ต้องขายไทยด้วยนะครับ เมื่อดูจากเป้าขายที่สูงขึ้นมากแล้ว แน่นอนว่าถ้าไม่มีรถรุ่นใหม่ซิงๆมาจำหน่าย ก็คงทำถึงเป้าได้ยากมากๆเลย และเมื่อเป็นเช่นนั้นทุกคนก็ขอส่องสปอตไลท์มายัง All New เอ็ม จี ห้า ที่เปิดตัวในตลาดจีนเมื่อเร็วๆนี้ All New เอ็ม จี ห้า เป็นรถยนต์ระดับ Entry Level C Segment ขนาดตัวถังเมื่อวัดด้วยมิติตัวเลขจะเทียบเท่ากับรถ C Segment จริงๆอย่าง Honda Civic แต่มีราคาจำหน่ายที่ต่ำกว่า นับว่า Positioning นี้น่าสนใจไม่น้อยเลย แต่สำหรับบ้านเรานั้นน่าจะมีการกดต่ำด้านราคาจำหน่าย เพราะ เอ็ม จี ห้า รุ่นเดิมขายราคา หกแสน ถึง เจ็ดแสน บาท ก็ไม่ประสบความสำเร็จดังคาดหวังเลย สิ่งที่น่าสนใจก็คือ All New เอ็ม จี ห้า มาในทรวดทรง Fastback Coupe Sedan บั้นท้ายลาดเอนราวกับ Honda Civic ซึ่งเป็นแบบตัวถังที่คนรุ่นใหม่ชื่นชอบในทุกวันนี้ เนื่องจากมันมีความแตกต่างจากทรงซีดานมาตรฐานที่จำหน่ายทั่วโลกมายาวนานกว่า สี่สิบ ปี คนเจนใหม่อาจจะมีการเบื่อๆบ้าง หรือมองว่าทรงรถซีดานมาตรฐานที่จำหน่ายอยู่ อาจเป็นสัญลักษณ์ของโลกยุคเก่าก็เป็นไปได้นะครับ สิ่งที่ต้องลุ้นกันก็คือ All New เอ็ม จี ห้า ที่จะผลิตในไทย จะเอาเครื่องยนต์ตัวไหนมาผลิตติดตั้ง เพราะในตลาดจีนมี สอง เครื่องยนต์ให้เลือกเลย ได้แก่ เครื่องยนต์ Megatech ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบ ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม แรงม้า แรงบิดสูงสุด สองร้อยเจ็ดสิบห้า นิวตันเมตร ประหยัดน้ำมันเฉลี่ย สิบหกจุดเก้า กิโลเมตรต่อลิตร เครื่องยนต์ตัวนี้ถือว่าดีกว่า เอ็ม จี ห้า ที่เคยขายในไทยหลายขุม เพราะมีการปรับปรุงรายละเอียดทางเทคนิคเพิ่มเติมเข้ามามากมาย เครื่อง หนึ่งจุดห้า เทอร์โบนี้จับคู่เกียร์ออโต้คลัตช์คู่ ดี ซี ที และเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร กำลัง หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงม้าธรรมดาธรรมดา แรงบิด หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร แต่ประหยัดน้ำมันสูง สิบเจ็ดจุดห้า กิโลเมตรต่อลิตร ถ้ามองโจทย์ว่า All New เอ็ม จี ห้า ต้องการสร้างยอดขายในไทยให้เปรี้ยงปร้าง พวกเขาอาจจำเป็นต้องทำราคาให้มันดี และแน่นอนว่าเครื่องยนต์ที่สามารถกดต้นทุนได้ต่ำลงก็คือต้องติดตั้งเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตร บวก กี ซี วี ที ที่เห็นใน เอ็ม จี แซด เอส ก็มีความเป็นไปได้สูงนะครับ เพราะถึงแม้อัตราเร่งความประหยัดอาจไม่หวือหวาเมื่อทดสอบจริง แต่ก็แลกกับข้อดีที่เห็นชัดเลยก็คือ ลูกค้าจะได้ใช้ขนาดตัวถังที่ใหญ่มาก และดีไซน์รถที่ฉีกแนวไปจาก B segment และ C segment ซีดานหลายรุ่นอยู่มาก สำหรับด้านออปชั่นติดรถในตลาดจีนนั้น บอกไว้เลยว่าไม่มีอะไรหวือหวาเลยนะครับ รุ่นท็อปสุดของเขาในตลาดจีนติดตั้งมาให้แค่เพียง Adaptive Cruise Control แบบ Full Speed ระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ กล้องมองภาพรอบทิศทาง สามร้อยหกสิบ องศา ระบบบันทึกข้อมูลการขับขี่ หรูหน่อยก็มีหลังคาซันรูฟ และลำโพง ยามาฮ่า หก ตัวเป็นต้น ออปชั่นเยอะไหมครับ ก็ไม่เยอะนะ บางคนอาจจะงงว่าทำไมรถซีดานเมืองจีน ออปชั่นมันน้อยจัง บอกไว้ตรงนี้เลยว่า อาจกลายเป็นเรื่องปกติไปแล้วครับ เพราะกลายเป็นว่าตัวท็อปของรถเก๋งซีดานในเมืองไทย เริ่มจะมีออปชั่นมากกว่ารถเมืองจีนไปแล้วเมื่อเทียบรุ่นต่อรุ่นนะครับ ส่วนความคืบหน้าของ All New เอ็ม จี ห้า ในตลาดเมืองไทยจะเป็นเช่นไร ต้องติดตามกันต่อไป หากใครชื่นชอบข่าวสไตล์นี้โปรด Subscribe ช่อง Kitsguy ครับพระคุณอย่างสูงครับ